ครับไปเบิงบรรยากาศทางฝั่งจังหวัดเลยกันแน่นะครับทางเหล่ากาชาดจังหวัดเลย เพิ่นได้เปิดโรงครัวซอยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจัดอาหารกว่าเจ็ดร้อยกล่องส่งมอบกำลังใจถึงมือพี่น้องประชาชนครับ นางทานตะวันจรูญพงศ์ครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยพร้อมโดยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยร่วมกันเปิดโรงโรงครัวกาชาดจัดเห็ดนะครับอาหารเพื่อซอยเหลือและกับบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่โดยได้มีการจัดเตรียมอาหารรวมทั้งสิ้นทั้งเบิด เจ็ดร้อยกล่องครับประกอบไปนำผัดมาม่านี่สี่ร้อยกล่องผัดกระเพราหมูสับพร้อมไข่เจียวนะครับสองร้อยกล่องและก็ข้าวผัดปลากระป๋องหนึ่งร้อยกล่องนอกจากนี้ยังมีของหวานครับนั่นก็คือกล้วยบวชชีจำนวนหนึ่งร้อยชุดและก็ขนมหวานอีกหนึ่งร้อยชุดเพื่อส่งต่อทางอาหารและก็กำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งทางนายกเหล่ากาชาดนะครับเพิ่นได้บอกว่าเหล่ากาชาดจังหวัดเลยพร้อมเฮ็ดหน้าที่เป็นแนวหลังที่มั่นคงคอยสนับสนุนและก็เสริมกำลังในการซอยเหลือทางราชการอย่างเต็มที่โดยความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจพร้อมยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกๆสถานการณ์โดยเฉพาะในยามประสบภัยเพื่อร่วมสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนก้าวผ่านวิกฤตเทื่อนี้ไปได้นำกันอย่างมั่นคง ทั้งนี้ครับกิจกรรมดังกล่าวก็สะท้อนถึงความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของเหล่ากาชาดจังหวัดเลยพร้อมยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนในยามเผชิญภัยพิบัติสร้างขวัญกำลังใจให้สามารถก้าวผ่านสถานการณ์โดยความอบอุ่นและก็เข้มแข็งต่อไปครับ